คิดแล้วทำ อำพรยูทูบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อำพร ยูทูบ อำพร ยูทูบ คลิปนี้ มารีวิวขายรถตู้ครับ เป็นรถตู้โตโยต้า เป็นรถตู้โตโยต้านะครับ สภาพพร้อมใช้งานได้อพี่น้องเด้อเอกสารพร้อมโอนครับ ราคาเปิดไว้อยู่ 45,000 บาทนะครับ พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับ 0833724737 ครับ ราคากับพูดคุยต่อรองกันได้ครับ ผมกะ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งไปรอบๆครับพิกัดรถอยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับ เอาพี่น้องสิไปเบิ่งรายละเอียดของรถนะครับ ผมพาพี่น้องเขามาเบิ่งรายละเอียดของเหลี่ยมมันก่อนครับผมนี่ เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งพี่น้อง เป็นรถจดทะเบียนปีพ.ศ. 2539 ครับ รถเครื่อง89นะครับ89แรงครับผม เอาเขามาเบิ่ง รายละเอียดของรถกันเลยครับผม ยาง195ขอบ14ครับ ราคาบ่แพงครับพี่น้อง สนใจก็โทรเข้ามาครับ195ขอบ14ทั้ง4เส้นเลยพี่น้องเอ้ย เปิดประตูให้พี่น้องเบิ่ง ข้างหน้านะครับ ราคาเบาๆครับพี่น้อง พวงมาลัย power เด้อพี่น้อง ระบบแอร์มีครับผม เบิ่งภายในก่อนพี่น้อง เบิ่งที่นั่งครับพี่น้อง ถ่ายไปทางด้านหลังให้พี่น้องให้ได้เบิ่งก่อน สำหรับพี่น้องก็ไปแลนโรงเรียนนะครับแลนนักเรียนรถตู้ ราคาย่อมเยาครับ ประตูก็ปิดเนียบนะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานอยู่เด้อพี่น้องเด้อ น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับ มาเปิดทางด้านซ้ายพี่น้อง บ่แพงครับพี่น้องบ่แพงราคานี้ครับ 45,000 บาทครับพี่น้อง ราคาพูดคุยต่อรองกันได้ครับ สนใจก็โทรเข้ามาครับ 0833724737 ครับอำพร ยูทูบ เครื่อง89แรงครับ ตามเหลี่ยมเลยพี่น้อง ไปดึงประตู เปิดได้ดีครับ ประตูโดยสาร เปิดออกเปิดเข้า ได้ครับพี่น้อง เปิดง่ายปิดง่ายครับ ผมก็ถ่ายภายพี่น้องได้เบิ่งก่อนเดี๋ยวผมสิไป ถ่ายเครื่องแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ เบิ่งเครื่องก่อนพี่น้อง แล้วหลังจากนี้ผมจะสตาร์ทเครื่อง เร่งเครื่องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังกันครับ ราคา45,000เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับ เครื่องสตาร์ทเครื่องแล้วครับพี่น้อง สตาร์ทง่ายครับเครื่องนิ่ม เครื่องนิ่มเครื่องเบาดีครับพี่น้องสตาร์ท ง่ายๆพี่น้องเอ้ย คันเร่งกับเบาดีนะครับ เปิดเบิ่ง ฝาหม้อน้ำครับ มาเบิ่งเกวัดน้ำมันเครื่องครับ เครื่องฟิตดีครับบ่มีดันบ่มีฝุ่งบ่มีควันขึ้นมาเลยพี่น้อง เครื่องฟิตดีครับ เบิ่งเครื่องกันนี่แหละพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามและรับชม บ่ว่าสิคลิปนี้หรือคลิปที่ผ่านๆมาครับ ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะพี่น้องคน มกรา68ครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับคลิปหน้าจังพ้อกับผมใหม่ครับสวัสดีครับ